อ่าคนกลางแนะนำตัวก่อนลูก คนกลาง
อ่าสวัสดีค่ะเชลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะพันดาวค่ะ
หนึ่งนะคะ
สวัสดีครับผมเลโอพิรพันธ์ครับ
สวัสดีครับผมเอิร์ธจิรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมดับเบิลจิราครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สกันพลครับ
ครับทั้งสี่ท่านหกท่านนี้คือมาร่วมกิจกรรม Japan Expo ครั้งแรกไหม
ของของ
เชอ
เชล
เชลลี่พัน
รี่พัน
ลี่พันดาว
ดาว
ดาว
เป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกใช่ค่ะ
อ่ารู้สึกยังไงบ้าง
ผมผมเป็น
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากค่ะ
ให้คนครั้งแรกก่อนให้คนครั้งแรกก่อนรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากเนาะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยก็ตื่นเต้นมาก
นะคะเป็นครั้งแรกอะค่ะได้เตรียมอะไรมาบ้างมาโชว์ในงานนี้บ้างคะ
อ๋อพวกเราได้ซ้อมโชว์ไว้แล้วค่ะว่า วันที่แปดนะคะ พวกเราก็จะมีร้องเพลง อืมแต่ว่าจะเป็นเพลงอะไรเนี่ย special สำหรับงานนี้มากๆค่ะ
อ่า
ๆใช่ ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนเลย เป็นที่นี่ที่แรก
เออครั้งแรกครั้งแรกเลยแหละที่นี่
ใช่
ใช่
เนาะอ่ะแต่ละหนูมีมาสองสามรอบแล้วนะ
จริงๆมาปีที่สองแล้ว
เป็นลูกรักของ Japan Expo แล้วนะ
ครับ ก็เป็นปีที่สองแล้วครับสำหรับพี
ค่ะ
พี ดี Entertainment ก็วันนี้ก็มีเตรียมโชว์เตรียมแบบเดินแบบแล้วก็โชว์ร้องเพลงเลยครับผมค่ายพี่ดิวนี่ต้องร้องเพลงอยู่แล้ว
เออ
เออเรามาดูกันว่า
สองหนุ่ม
เป็นยังไงบ้าง
ปีที่สองแล้วแล้วตื่นเต้นอยู่ไหม
ใช่ครับ
ก็ตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่า
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งครับเพราะว่า
ปีที่ผ่านๆมาเราจะร้องเพลงของคนอื่น แต่ปีนี้เราจะเอาเพลงของตัวเอง
ใช่ ใช่ครับมีเพลง
ตามที่เวที
อ๋อมีซิงเกิลของตัวเอง
ตัวเองมาร้องแล้วใช่
ชื่อเพลงอะไรครับ
อ๋อ
ครับผม
เพลง
ก็ของผมก็เพลงตราบยังมีลมหายใจครับ Last Chance ครับ
ครับผมนะครับ Escape Get a Chance ครับผม
ของผมครับเพลงเสี่ยงครับผม Take a Chance ครับ
ผมเพลงทิ้ง Keep a Chance ครับผม
อ๋อเรียกว่าเตรียมเพลงมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลย
ใช
ใช่ครับผม
ค่วามพิเศษของเพลงนี้อยู่ตรงไหนคะ
จริงๆมันเป็นเพลง โอ เอส ที ของซีรีส์ Air Moment The Series ครับผมที่กำลังจะ on air อยู่ตอนนี้
อ่า
นะครับผมแล้วก็ สามารถติดตามรับชมได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเพลงแต่ละเพลงเนี่ยก็พูดถึงโอกาสต่างๆครับเช่นโอกาสในวันนี้เองก็ตามทีที่แบบทุกคนได้มาเจอหน้าเรานะครับผมแต่ละเพลงเนี่ยก็จะพูดถึงโอกาสในรูปแบบต่างๆครับอย่างของเพลงของผมเนี่ยก็จะพูดถึงโอกาสที่แบบเรามีคุณค่าเขาเรียกอะไรโอกาสอยู่ข้างหน้าแล้วเราลุยกันไปกับมันให้มันสุดครับผมประมาณนั้นสำหรับคนอื่นๆก็จะมีรูปแบบโอกาสของตัวเองครับผม
โอกาสที่เราเคยพลาดแล้วก็ทิ้งมันไปในอดีตอะไรเงี้ยแล้วเรากลับมาเสียดายมันทีหลังสำหรับเพลงผมก็จะเป็นอย่างนั้นครับเพลงจริง
แล้วสองหนุ่มแล้วล่ะ
ก็สำหรับผมก็จะเป็นโอกาสที่เอ่อได้รักเป็นครั้งสุดท้ายโอกาสสุดท้ายที่เราจะสามารถแบบทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักใช่
ผมมันจะเป็นโอกาสในการเอ่อ
กักขังคนรัก
หรือเปล่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
no no ไม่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 คือแบบอยากให้เขาอยู่กับเรา
เออใช่
ทั้งสี่หนุ่มเนี่ยมี part อีก part หนึ่งเดินแบบด้วย
ใช่ครับผม
เออเดี๋ยวพูดถึงคอนเซ็ปต์เดินแบบที่มันไม่เหมือนใครแล้วมันไม่เหมือนทุกปีไม่เหมือนปีที่แล้วด้วย
จริงๆก็ได้คอนเซปต์จากพี่ไปมาแล้ว จริงๆเป็น street ที่เหมือนผสมกับกิโมโนญี่ปุ่นด้วยครับผมก็จริงๆอ่ะเราเดี๋ยวรอดูดีกว่าครับว่าในงานเนี่ยจะเป็นยังไงก็ฝากคุณสรพลดีไซน์ด้วยนะครับผม
สองสาวคะ
ค่ะ
ตอนนี้อัปเดตผลงานหน่อย
อ๋อเร็วๆนี้เลยก็จะมี fan meeting ค่ะที่ไทเปก็คือจะบินคืนนี้
ใช่
หลังจากเสร็จงานนี้เลย
คืนนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีต่อที่บราซิล
ต่อที่บราซิลต่อ
ค่ะแล้วผลงานซีรีส์
ผลงานซีรีส์ของพวกเรานะคะ ก็เรื่อง Roller Coaster The Series ค่ะ แล้วเราสองคนก็มีเพลงเนาะ
ใช่ค่ะเออของเชลลี่ชื่อเพลงรักก็พอค่ะ No matter what
ของพันดาวชื่อเพลงเจ็บทุกทาง
ใช่ค่ะ
ฝากแฟนๆประจำกันฝากทิ้งท้ายหน่อย
อ๋อ
จะงาน Japan Expo แล้วก็ผลงานของตัวเองด้วย
ได้ค่ะ ก็ฝากงาน Japan Expo Thailand ครั้งนี้ด้วยนะคะ พวกเราก็ตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะพวกเราก็จะมีเดินแบบวันที่เจ็ดนะคะ แล้วก็จะมีโชว์วันที่แปดค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะเชอรี่พันดาวค่ะ
สองหนุ่มเลยสองหนุ่ม
ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรานะครับ Air Moment The Series นะครับผมรวมถึงเพลงของพวกเราทั้งสี่คนด้วยนะครับ
แล้วก็ติดตามพวกเราในงานนี้ด้วยนะครับว่าพวกเราเนี่ยจะเตรียมโชว์อะไรมาที่สุดพิเศษขนาดไหนครับ
ใช่ครับ
ติดตามติดตามช่องทางของเราเลย
โอเค ก็ยังไงฝากซีรีส์ Air Moment The Series โอกาสอากาศด้วยนะครับผมที่กำลังจะ on air อยู่ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ on air มา หก อี พี แล้วครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับที่ช่อง เก้า กด สามสิบ นะครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่วิวนะครับผมแล้วก็จริงๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับผมฝากติดตามได้ที่ บี พี ดี Entertainment ทุกช่องทางนะครับผมมี Office ติดแกรมครับผมแล้วก็ Paint You on My Pages ครับ
และแซมมี่พันดาติดตามได้ที่ไหนคะ
ติดตามได้ทางช่องทาง Motion Minds Entertainment ค่ะในทุกๆแพลตฟอร์มเลย แล้วก็เพลงของเชลลี่แล้วก็พันดาวเนี่ยสามารถสตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ค่ะเสิร์ฟเสิร์ฟ
ครับ